แฮทเปิดแฮทเปิด เขาทวิตนั่งกิเช่นทวิตนั่ง ทวิตตายทวิตตาย
คนตายครับพี่ข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้า
มาใหม่ด้านหน้าตายด้านบนเจ็บด้านบนตาย
เออไซนี้มันบุกไม่เป็นนะ
กูบอกแล้วมันบุกไม่เป็น
ผมก็บุกไม่เป็นนะไซนะ
โอ้ ว่ามันด่ากูฮักจริงๆ กูไม่รู้มันอยู่เนี่ยกูเดินมาเฉยอะ
พี่โดนเราว่าแฮกแน่ พี่โดนเราว่าแฮกแน่
ล่างเมนอะ
มีเข็มอยู่พี่
ไอคิวตายคิวตาย นอนไม้ตายนอนไม้ตาย
เขาอยู่บันไดอโต้พี่
เขาอยู่อ่ะเขาอยู่กับเพชร
เขาเจ็บแล้ว เขาตาย
บอสตาย
โอ้ย
สวย
ใจผมแบบโอ้โหพี่
โอ้โห
แล้วก้อนตัวพี่แล้วก้อนตัวหลังดาก้อน
มาแล้วมาแล้วฟอสฟอสอยู่ปิงฟอสอยู่ปิงสองตัวสองตัวอยู่ปิง
หาพี่ตัวนึงหาพี่ตัวนึง สวย
สวย สวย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 
ต้นตรงไหน
มันทิ้งไม่ได้นะมันมันไม่ทิ้งนะ
สวยพี่
ต่อเลยต่อเลย
พี่ล็อกแถบนี้ได้ป่ะผมจะเข้าซ้าย
เราห้องน้ำดิมาห้องน้ำ
โอ้ยเฮีย
โทษเหรอพี่โทษเลยโทษเลยดูห้องน้ำ
เนี่ยไอ้เหี้ยโคตร timing เลยตอนกูล็อกก็ไม่มาตอนกูเดินออกถึงมาไอ้เหี้ยป่วยเลย
เป็นผมเมื่อวานอ่ะ
เออเธอเธออ่าอยู่โทฟี่
เจ็บเจ็บ
วันออนปิงมอนสิ
สวย
ประตู
เจ็บตาย
ต้องไปรอพี่เปียกดิต้องไปรอพี่เปียกก่อน
ไปอยู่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  พี่เปียกมาพี่เปียก
แป๊บแป๊บไอ้บักมันจะยัดพี่
บางตายพี่ไปหาหลังเลยหาหลังไปเลยหาหลัง
แตกตัวชีวิตแตก
ข้างบนเข้าอ่ะ ใช่ป่ะ
ตาย
เนี่ยไปหาหัดคำมีด้วย
ห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำตัวหนึ่ง
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
กูบ้างแล้วปะตรงนั้นเผื่อมันแอบแอบ
โอเคโอเคโอเค
ดูไว้แล้วเป็นคน
วางมาตายวางมาตายวางมาในห้องน้ำตาย
มาร์คหนึ่งตัวหนึ่ง
วอลดรอแบงล่างวอลดรอแบงล่างวอลดรอแบงล่าง
ห้องน้ำเจอยัง
ห้องน้ำเคลียร์แล้วพี่วอลดรอแบงล่าง
โยในไซส์พี่พี่ดามมันเลยพี่ไอ้
วอลตายวอลตาย
วอตายวอตายวอตาย
เอาลูกนี้ตัวนึงนะ
เจอเจอเจอ
โอ้โห
มาดิ โดนไปพังวะเนี่ย เฮ้ยอยู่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 เป็นเตอร์ตัวนึง
โคไว้โคไว้
หน้าเป็นเตอร์ตัวนึงหน้าเป็นเตอร์ตัวนึงหน้าเป็นเตอร์ตัวนึง
แพนอยู่แพนอยู่แพนอยู่
เฮ้ยในนี้มาร์คหนึ่งมาร์คหนึ่ง
มาดิสัตว์เจ๊แม่อยู่ไหนต้นต้นเบนอย่าเบนกู กู
นอนอยู่มาร์คหนึ่ง
วันนี้เซิร์ฟเวอร์ วันนี้เซิร์ฟเวอร์วันนี้เดด้าฝั่งฝั่งซ้ายตรงนั้นแหละนั่นแหละ
นะ
สวยแล้วก็
หัว
สวยสวย
ไปครับ ไปครับ มันปิงมันปิงข้างนอกวะ
โอเค
จบเกมยัง
โอ้เกือบเหยียบเคมอแล้ว
เดี๋ยวก็เกือบเหยียบกันด้วยเลย
โอ้โห
เอามันบอกยิงเข้ม
พี่อยู่ไม่ได้แล้ว
One yellow, one yellow, one yellow.
เดี๋ยว
สวย สวย
ออนสิ
โซเฟียเดสโซเฟียเดส
สวยบนหัวอีกตัวนึงบนหัวอีกตัวนึง
คุณหัวคุณหัวเจาะ
สวยบนหัว
คมคมไม่เป็นพี่เคยเห็นมันเล่นแล้ว แต่อยู่กับเราไม่รู้ก็ปกวะนะ สัตว์วางไม่ติดห้องไหนวะมองไม่เจอ
ดีหน้าต่างบนโอ้โหแจ๊บไม่อยู่ โอ้ ไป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 
Pipes low. Half H P pipes last seen.
สวย มาแบนโดนใช่ปะรู้รู้เลย ว่าแล้ว เฮ้ย
mark สี่ mark สี่ เดี๋ยวไปดูกล้องให้ก่อน
พระเพชรพี่พระเพชร ไม่ได้เหลืองไม่ได้เหลือง ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อก
สวยโอ้ยเหี้ยกูยิงทุกคน
แล้วได้ต่อได้
ไอ้เหี้ยยิงโคตรมันเลยเมื่อกี้พี่อะ
เอ้ยพี่รีบ ไดเมน
สวย ใจเย็นใจ สวย
เฮ้ยปิดตัวไว้อยู่พี่ สวย
สวยเอ้ยสี่ศูนย์ว่าสัมผัสถึงพลังว่ะ ผู้มีฟอนต์เซนซิทีฟนี่ว่ะ ไอ้เข้าแล้วไอ้เหี้ย
ไฟไฟไฟมา อยู่ตรงบันไดแอตโตบันไดแอตโต
สวย
บันไดแอตโตบันไดแอตโต
ค่อยๆ ค่อยๆโลสองเลยนะที่พี่ยิงไว้อะมีแจ็คคากับ
สวยเพื่อน
สวยเหลือเล็กตัวหนึ่งที่โล
เอาเว้ย สวย
สวย ใจเย็นเราได้แบบ <coughs> ตึงไว้ตึงไว้ เฮ้ย
เฮ้ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตรงฟิวตรงฟิวเลย ตัวดีฟิวตัวดีฟิวแกอยู่แกอยู่ แกอยู่แกอยู่สวย
เชียถ้าถ้าเองไม่ยิงแม่งแก้เสร็จเปล่าวะ เอ